สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ พลิก 8 จุดบอดสู่สุดยอดผู้บริหารค่ะ เขียนโดยฮาเซกาวะ คาซุฮิโร่นะคะ แปลโดยบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์ค่ะ จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์นะคะ เล่มนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งผลงานของคาซุฮิโร่นะคะ ผู้ที่พลิกฟื้น 2,400 บริษัทจากขาดทุนให้มีกำไรโดยเล่มนี้เขาเน้นไปที่การแก้ไขจุดอ่อน แล้วก็ปรับเสริมจุดแข็งนะคะ เพื่อให้เป็นผู้รอดชีวิตในสมรภูมิธุรกิจค่ะ ในเล่มนะคะเขาได้รวบรวมหลักการและก็ข้อคิดไว้มากถึง 135 ข้อค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะกลั่นกรองจากประสบการณ์ตรงที่คุณคาซุฮิโร่เนี่ยเขาจดบันทึกไว้อย่างเป็นระบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติแบบไหนบ้างที่จะทำให้เรารอดหรือไม่รอดค่ะ ข้อแรก โลกในยุคปัจจุบันและในยุคที่ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะคะ คนที่จะอยู่ไม่รอดนะคะ อยู่ไม่รอดเนี่ยมีอยู่ 4 แบบด้วยกัน นั่นก็คือคนเฉื่อยชาละหลวม คนที่ไว้ใจไม่ได้ คนที่ข่มเหง คนที่อ่อนแอกว่า และคนที่ไม่ทำอะไรเลยแม้โอกาสมาอยู่ตรงหน้าค่ะ ข้อที่ 2 คนที่มองแต่ปมด้อยของตัวเอง ดูถูกตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ คนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รอดค่ะคนที่จะรอดเนี่ยก็คือคนที่บอกกับตัวเองว่าไม่รู้ว่ามีความสามารถหรือเปล่า แต่จะลองทำดูนะคะ ข้อที่ 3 นักขายมืออาชีพเนี่ยจะไม่มัวแต่หาสาเหตุที่มันขายไม่ได้ แต่จะคิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นว่าทำยังไงมันถึงจะขายได้ ข้อที่ 4 นักขายระดับเก่งกาจเนี่ยจะต้องทำตัวให้เข้ากับทุกคนได้ดีนะคะ รู้เรื่องลูกค้าทุกอย่างแบบไม่มีข้อยกเว้น รู้ตลอดค่ะ ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องส่วนตัวนะคะ ข้อที่ 5 การรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยมันถือเป็นก้าวแรกของการทำการค้า เวลายอดขายเริ่มตกเนี่ยไม่ว่าเราจะรู้สาเหตุหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่มันคือทางแยกที่บ่งบอกว่าเราจะอยู่รอดหรือไม่ และก็เป็นความอยู่รอดทั้งระดับตัวบุคคลจนถึงระดับบริษัทเลยทีเดียวค่ะข้อที่ 6 คนที่มีจิตสำนึกต่องานสูง มักทำงานเกินโควต้าที่ได้รับมอบหมาย และสร้างสรรค์งานด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีใจอยากจะทำงานนะคะ มันก็จะมีงานให้ทำได้มากมาย แล้วคนแบบนี้ล่ะค่ะที่จะรอดได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ข้อที่ 7 หากคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงจงพิจารณามอบรางวัลให้กับบรรดาคนที่เขาสนับสนุนบริษัทหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทั้งหลาย เพราะมันจะช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานทุกภาคส่วนค่ะ ข้อที่ 8 จงมาทำงานแต่เช้า แทนการทำงานล่วงเวลาในตอนเย็น เหตุผลก็เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่เราสามารถทำงานต่างๆได้อย่างลุล่วงได้ดีที่สุดนะคะ เพราะทั้งเจ้านายแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่อยู่เขายังไม่มากัน ไม่มีคนมาชวนคุย ไม่มีโทรศัพท์เข้ามารบกวนนะคะ เมื่อเทียบกับการทำงานร่วมเวลาในตอนกลางคืนเนี่ยเราพบว่าความคืบหน้าในตอนเช้ามีประสิทธิภาพเป็น2เท่าเลยทีเดียวค่ะนี่แค่ตัวอย่างคำแนะนำนะคะที่ชี้ให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงหรือทำให้มีมากขึ้นค่ะเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและองค์กรที่เราสังกัดอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานในระดับปฏิบัติการเป็นระดับหัวหน้าทีมหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงการได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือการได้ลับคมอาวุธที่เราต้องใช้ต่อสู้กันบนสังเวียนธุรกิจค่ะถ้าอยากมั่นใจว่าเราจะเป็นผู้ชนะก็อย่าพลาดเล่มนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ